สวัสดีครับ มาพบกับ Trading WithToptrader นะครับ กับ 20 เทคนิคการเทรดที่ดีที่สุดของ Top Trader นะครับ ซึ่งจะเป็นเทคนิคทั้งหมดที่ผมได้รวบรวมมาในระยะเวลา 3 เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นเทคนิคเป็นรูปแบบเป็นวิธีการในการเทรดที่ดีที่สุด ซึ่งเป็นเทคนิคที่สร้างความได้เปรียบให้กับตัวผมเอง เวลาที่เข้าไปเทรดเมื่อเจอสัญญาณนี้ รูปแบบนี้เกิดขึ้นก็สามารถที่จะได้กำไร เพราะว่าเป็นรูปแบบที่ได้เปรียบ ซึ่งเคยเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ ในระยะเวลา 3 เดือนที่ผ่านมาผมได้รวบรวมเทคนิคที่เกิดขึ้นซ้ำๆ แล้วก็ผมสามารถทำได้ดี ก็เลยนำมาเป็น 20 เทคนิคการเทรดที่ดีที่สุดนะครับ ได้นำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับ จะมีรูปแบบไหนบ้าง รูปแบบไหนที่เราถูกใจที่เราใช้เป็นประจำ เชิญรับชมและฟังได้เลยครับสำหรับรูปแบบหรือว่าเทคนิคแรกนะครับ ก็จะเป็นการเทรดในลักษณะที่เป็นแนวโน้มเกิดขึ้น ก็คือในภาพนี้จะเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แนวโน้มขาขึ้น ราคามีการยก low ขึ้น ยก low ขึ้นเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันครับ ราคาได้ยก high มีการทำ high ที่บริเวณใกล้เคียงกัน แต่ก็มีการยก high ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในขณะเดียวกันที่ราคาได้ทำ high ใช่ไหมครับ ตรงบริเวณ high ตรงนี้จะเป็นแนวต้าน พอราคาเบรกบริเวณ high เดิมได้ เมื่อมีการทดสอบบ่อยครั้ง เบรกได้ปุ๊บ ราคาก็จะเป็นแนวรับทันทีครับ พอในรอบนี้ครับ ในช่วงนี้ราคาได้เบรกบริเวณ high เดิมก่อนหน้านี้ขึ้นไปได้ครับ ราคามีการย่อตัวลงมาก็เลยมองว่าจุดบริเวณโซนนี้จะเป็นจุดกลับตัว ซึ่งเกิดเป็นสัญญาณเทคนิคหรือว่าเป็นสัญญาณที่ ผมได้มองเห็นนะครับ ก็เลยมีการกลับตัวขึ้นบริเวณกรอบตรงบริเวณมีการย่อตัวลงมาโซนด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่คือเป็นเทคนิคเทรดตามแนวโน้มก็คือแนวโน้มขาขึ้น high ยก high ใช่ไหมครับ low ยก low ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็รอจังหวะอาศัยจังหวะในการย่อตัวลงมานะครับ ใช้ในการวางแผนในการเข้า buy นี่ก็คือเป็นเทคนิคแรกนะครับ ไปดูเทคนิคต่อไปได้เลยครับ เทคนิคต่อมานะครับ จะเป็นรูปแบบที่เรียกว่าเป็น pattern wedge pattern wedge บวกกับ trend line trend line ตรงไหนครับ trend line ด้านบนครับ ด้านบนลากลงมาหาจุดสูงสุดที่ต่ำลง 2 จุดขึ้นไป 3 จุดขึ้นไป พอจุดที่ 4 ครับ โดนเลยครับ จุดที่ 4 เกิดเป็น pattern wedge ตรงนี้ครับ ราคานะครับได้ยก low ขึ้นเรื่อยๆ ในลักษณะที่เป็นการวิ่งเฉียงขึ้นในรูปแบบสามเหลี่ยมแคบขึ้นแบบนี้ครับ พอราคา breakout ลงมาจากกรอบตรงนี้ได้ ราคามีการ pull back ขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง แล้วก็มีสัญญาณกลับตัวลงมาครับ ก็เลยทำการมองว่าจะปรับตัวลงต่อครับ ราคาก็ได้มีการปรับตัวมาตามสัญญาณ pattern นี้ครับ นี่คือเป็นรูปแบบที่ 2 ครับ ก็คือเป็นรูปแบบที่เกิดขึ้นซ้ำๆ แล้วก็ได้คัดเลือกมาอยู่ในรูปแบบที่ 2 ครับ รูปแบบที่ 3 ครับ รูปแบบที่ 3 เทรดด้วย Triangle Pattern นะครับ รูปแบบสามเหลี่ยม รูปแบบนี้เกิดขึ้นบ่อย แล้วก็เมื่อเกิดขึ้นแล้วเราไม่พลาดแน่นอนครับ มีการยก low ขึ้น ยก low ขึ้นเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันครับ มีการยกทำ high ที่ต่ำลง ต่ำลงครับ ในรอบนี้คือที่สำคัญเกิดใน time frame day ด้วยนะครับ ใน time frame day ราคาได้ปรับตัวมาหาฐานด้านล่างใช่ไหมครับ ได้ย่อตัวลงมาด้วยสัญญาณ bearish เป็นแท่งเทียนกลับตัว เป็นหมีลงมาครับ ราคาก็มองว่าถ้า rebound ขึ้นไปอีกรอบนึง โซนด้านบนตรงนี้ก็มองว่าจะกลับตัวลงและแล้วนะครับ ราคาได้ rebound ขึ้นมาทดสอบเส้น trend line ครั้งหนึ่งก็เลยมีการปรับตัวลง นี่คือเป็นสัญญาณที่มองว่าจะปรับตัวลงนะครับ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่สามารถที่จะเข้าไปเทรดแล้วได้เปรียบนะครับ ต่อมาครับเป็นรูปแบบ pattern กันบ้างครับ รูปแบบ pattern เกิดขึ้นบ่อยๆ ซ้ำๆ ก็คือเป็น pattern ในแนวโน้มขาขึ้น ในระหว่างที่ราคาปรับตัวขึ้นมาใช่ไหมครับ ราคามักจะมีการทำจุดสูงสุด จุดแรกแล้วก็มีการย่อตัวลงมาครับ แล้วก็มีการทำจุดสูงสุดในจุดที่ 2 บริเวณใกล้เคียงกันครับ ในขณะเดียวกันราคาได้ย่อตัวลงมาที่บริเวณฐานตรงนี้ สร้างเป็น low เรามองเป็นรูปแบบตัว M ใช่ไหมครับ ตัว M แบบนี้ก็คือเป็น Double Top พอราคาเบรกบริเวณ neckline ตรงนี้ได้ครับ บริเวณ low เดิมก่อนหน้านี้ลงมาได้ รอราคา pull back ขึ้นไปทดสอบที่โซนเดิมครับ มีสัญญาณกลับตัวจัดเลยครับ sell นะครับ ราคาก็ปรับตัวลงมาตามสัญญาณนี้ ซึ่งเป็นรูปแบบที่เกิดขึ้นบ่อยมาก แล้วก็เป็นโอกาสเป็นจังหวะที่เราได้เปรียบครับ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ค่อนข้างดี รูปแบบต่อมาครับ inverse head and shoulder ครับ ในแนวโน้มขาลงครับ มักจะเกิดขึ้น เวลาที่ราคานะครับ ปรับตัวเป็น downtrend ใช่ไหมครับ ปรับตัวลงมา ในขณะเดียวกันก็คือราคาได้ปรับตัวลงมาทำ low แล้วมีการเด้งขึ้นครับทำจุดสูงสุด การปรับตัวลงมาอีกรอบนึงทำจุดต่ำสุดที่ต่ำกว่าบริเวณจุดแรกลงมาอีกนะครับ หลังจากนั้นราคาได้ปรับตัวขึ้นมาทำจุดสูงสุดที่บริเวณใกล้เคียงกับ high เดิมก่อนหน้านี้ครับ อาจจะเฉียงเฉียงลงเฉียงขึ้นก็ได้นะครับ แล้วย่อตัวลงมาอีกรอบนึง แล้วมาทำไหล่อีกข้างหนึ่งครับ ราคาก็ได้ปรับตัวขึ้นมา breakout บริเวณเส้นจุดสูงสุดตรงนี้ ตรงนี้เรียกว่าเป็น neckline ครับ เป็นแนวต้าน จะสังเกตว่าไหล่ทั้งสองข้างจะอยู่ใกล้เคียงกัน จุดที่สังเกตว่าจะเป็น head and shoulder ก็คือ invert head and shoulder ก็คือให้สังเกตบริเวณจุดต่ำสุดของราคาครับ จุดตรงกลางนี้จะต้องต่ำกว่าทั้ง 2 จุดนะครับ นี่เรียกว่าเป็น head and invert head and shoulder ครับ พอเบรกได้ปุ๊บ ราคาก็ปรับตัวขึ้นต่อตามสัญญาณ pattern นี้เลยครับ เมื่อเกิดขึ้นมักจะมีโอกาสที่จะเป็นไปตาม pattern นี้ครับ ก็เป็นอีก pattern หนึ่งครับที่ทำให้เราได้เปรียบครับ Pattern ต่อมาครับ pattern นี้นะครับจะเป็นในรูปของ pattern ที่เกิดในแนวโน้มขาลงครับ เรียกว่าเป็น pattern wedge ราคาก็ได้มีการทำ low ที่ต่ำลงมาเรื่อยๆครับ ต่ำลงยิ่งทดสอบบ่อยเท่าไหร่นะครับ ยิ่งดีครับ ทดสอบทำ high ที่ต่ำลง ต่ำลง ต่ำลง ในขณะเดียวกันครับ เมื่อถึงจุดสามเหลี่ยมด้านล่างสุดนะครับ ก็คือแคบขึ้นแคบขึ้น ราคาเบรกขึ้นมาด้วยสัญญาณ bullish ครับ เบรกขึ้นมาได้ จากนั้นครับด้านล่างครับ ราคาย่อลงมาแล้วมีแท่งเทียนกลับตัวที่ว่าเป็น bullish ขึ้นไป ราคาก็ปรับตัวขึ้นตามสัญญาณนี้ อาจจะดูระยะทางการวิ่งนะครับ ได้จากตรงนี้ครับ จากปากสามเหลี่ยมตรงนี้ ระยะทางในการวิ่งจากกรอบด้านบนตรงนี้เท่าไหร่ เมื่อ breakout ได้ก็จะปรับตัวขึ้นในระยะทางที่ใกล้เคียงกันครับ นี่คือรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งที่ผมมองว่าเห็นแล้วเนี่ยนะครับ ได้เปรียบแล้วก็เข้าไปเทรดเนี่ยมักจะได้กำไรนะครับเทคนิคต่อมานะครับ จะเป็นรูปแบบที่เรียกว่าเป็น breakout breakout เนี่ยเกิดขึ้นได้ทั้งฝั่งขาขึ้นและฝั่งขาลงนะครับสำหรับรูปแบบนี้เกิดขึ้นในช่วงที่ตลาดนะครับเบรกขึ้น break up นะครับเบรกขึ้นก็คือมีจุดบริเวณแนวต้าน 2 จุดด้านบนตรงนี้ สังเกตง่ายๆเลยนะครับ ราคาทำ low ใช่ไหมครับ ยก low ขึ้น ค่อยๆ ยก low ขึ้น แต่ high นะครับ บริเวณใกล้เคียงกัน พอเบรกได้นะครับ เบรกขึ้นไปได้ปุ๊บ ราคามีการย่อตัวลงมา retest ก่อนที่จะปรับตัวขึ้นต่อ รูปแบบนี้คือค่อนข้างที่จะเห็นได้บ่อยครับ จุดสังเกตก็คือต้องมีแนวต้าน 2 จุดขึ้นไป จะเรียกว่าเป็นโซนที่มีนัยสำคัญ พอราคาเบรกได้ปุ๊บ แน่นอนครับ ย่อลงมาหรือพักตัวแล้วไปต่อแน่นอนครับ รูปแบบต่อมาครับ เมื่อดู breakout แล้วก็ดู breakout ไปต่อนะครับ breakout ต่อไปครับ จะเป็นรูปแบบในแนวโน้มขาลงครับ บวกกับ trend line ด้วยนะครับ รูปแบบนี้ ราคาได้ทำ high ที่ต่ำลงเรื่อยๆครับ ต่ำลงเรื่อยๆ หลังจากนั้นครับ ในช่วงหนึ่งราคาเริ่มมีการพักตัวสะสมแรงขึ้น มีแรงซื้อ bullish นะครับ ที่ปรับตัวขึ้นมาเบรกเส้น trend line นะเส้นด้านบนตรงนี้ได้ปิดสูงกว่าได้มีการย่อลงมาเล็กน้อยครับ หลังจากนั้นก็คือย่อลงไปอีกมีแท่งเทียนกลับตัว บวกกับแท่งเทียนด้วย ราคาก็ปรับตัวขึ้นมาตามสัญญาณ breakout นะครับ ที่สำคัญเลยคือ breakout ได้ ตอนย่อต้องหาสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวให้เจอ ถ้าเจอปุ๊บ โอเคครับ ขาขึ้นก็ปรับตัวขึ้นต่อตามสัญญาณ breakout นะครับ นี่คือรูปแบบที่เกิดขึ้นอีกรูปแบบหนึ่งที่เทรดแล้วได้เปรียบครับ รูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งครับ เป็นรูปแบบ breakout resistance ทำไมถึงบอกว่าเป็น breakout แบบ resistance ก็คือ breakout แนวต้านเบรกยังไงครับ เดิมทีเนี่ยนะครับ ตลาดเป็นแนวโน้มขาลงลงมาอย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับ ลงมาเรื่อยๆทำ low ที่ต่ำลง ต่ำลง ต่ำลงเรื่อยๆใช่ไหมครับ ในขณะเดียวกัน low ที่ต่ำลงณจุดบริเวณตรงนี้ครับ มี low เกิดขึ้นทั้ง 2 จุดนะครับ จุดแรกจุดที่ 2 หลังจากนั้นราคาเบรกลงมาทำ low ที่ต่ำลงมาอีกครับ พอราคาปรับตัวขึ้นมาในรอบนี้ครับ มาทดสอบก็มีการย่อตัวลงมายังไม่ผ่านนะครับ รอบแรก รอบที่ 2 ครับ ผ่านก็คือสามารถที่จะเบรกบริเวณโซนแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้ครับ พอราคาย่อตัวลงมาเกิดเป็นแท่งเทียนที่เรียกว่าเป็น pin bar เกิดขึ้น ราคาก็มีการปรับตัวขึ้นตามสัญญาณ breakout retest บวกกับแท่งเทียน รูปแบบนี้ก็เป็นรูปแบบที่ได้เปรียบ แต่ว่าก็ต้องอาศัยจังหวะ รอเวลาที่ จะเกิดขึ้นด้วยนะครับ ต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูงเลยทีเดียว รูปแบบหนึ่งครับ breakout trend line รูปแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยมากนะครับ บ่อยมาก ซึ่งเป็นความถี่ที่เยอะพอสมควรก็เลยเลือกรูปแบบนี้มาอีกรูปแบบหนึ่ง ราคานะครับเกิดขึ้นในแนวโน้มขาขึ้น ในขณะเดียวกันที่เรา ลากเส้น trend line ครับ เชื่อม low ที่ยกตัวขึ้นใช่ไหมครับ คือจุดสังเกตก็คือว่าจุดเส้น trend line ตรงนี้มากกว่า 2 จุดขึ้นไป 3 จุด แล้วก็จุดที่ 4 ถ้าเบรกลงมาถือว่าค่อนข้างที่จะมีนัยสำคัญแล้วนะครับ พอเบรกลงมาครับ ตรงนี้คือเป็นปรับตัวลงมาด้วยสัญญาณ bearish แท่งยาวๆเลยนะครับ แล้วก็ราคาก็ค่อยๆ ขยับขึ้นมา retest ตรงที่มีการ breakout หลังจากนั้นครับ พอเกิดการ retest หรือว่า pull back ขึ้นมา ราคาก็กลับตัวลงมาจากโซนแนวต้าน trend line ด้านบนตรงนี้ครับ เป็นรูปแบบหนึ่งที่เกิดขึ้นซ้ำซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ เกิดขึ้นบ่อย ก็เป็นความถี่เป็นรูปแบบที่ได้เปรียบอีกรูปแบบหนึ่งครับ รูปแบบต่อมาครับเป็น demand โอเค demand นี่เป็นเรื่องที่ โอเค เป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นบ่อยเหมือนกันครับ ถ้าใครมองออกนะ มีเทคนิคอยู่นะครับ ทีนี้ราคานะครับ ปรับตัวขึ้นมาใช่ไหมครับ โอเค ปรับตัวขึ้นมาสร้าง base นะครับแรลลี่ขึ้นมาสร้างเป็น base นะครับ แล้วก็ปุ๊บ แรลลี่ขึ้นต่อครับ ราคาปรับตัวลงมาทดสอบที่บริเวณ base ตรงนี้ครับ ราคาก็ได้มีการปรับตัวขึ้นจากฐานด้านล่างตรงนี้ โอเคครับ ก็เป็นไปตาม pattern ของ demand นะครับ นี่คือรูปแบบ demand เกิดขึ้นบ่อยอีกรูปแบบหนึ่งที่ได้เลือกมาครับ ต่อมาครับเป็น supply zone แน่นอนว่ามี demand แล้วก็ต้องมี supply ใช่ไหมครับ ราคามีการปรับตัวลงมาจากฐานจาก high ด้านบนครับ มีการหลุดบริเวณโซนแนวรับที่ทำ low ไว้บ่อยๆ ตรงนี้ครับ ลงมาด้วยสัญญาณ bearish หลังจากนั้นครับ ราคาได้สร้าง base ของราคา ราคาก็มีการ drop ลงไปอีกต่อนะครับ แล้วก็มีการแรลลี่ขึ้นมาครับ มาทดสอบที่บริเวณ base ตรงนี้ ราคาก็มีการกลับตัวลงณกรอบบริเวณ supply ด้านบนตรงนี้ครับก็เป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งที่ได้เปรียบแล้วก็เลือกมาอยู่ในเทคนิคนี้นะครับ ต่อมาครับเป็นรูปแบบที่เกิดขึ้นบ่อยมากๆครับ มักจะเห็นได้บ่อยมาก เป็นเทคนิคที่ใช้ได้ดีแล้วก็เห็นผลด้วย นั่นก็คือ bearish divergence bullish divergence นี่แหละนะครับ ก็คือราคาได้ปรับตัวขึ้นไปทำ high ที่ยกตัวขึ้น ลูกศรก็จะชี้ขึ้นใช่ไหมครับ ส่วน RSI นะครับ ด้านล่างทำ high ที่ต่ำลงเฉียงลงแบบนี้ ลูกศรชี้ลงให้เราเชื่อ RSI หรือว่า Indicator ที่เราเอามาใส่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sto MACD RSI ก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้เหมือนกันครับ เป็นรูปแบบนี้ หลังจากนั้นครับ พอเกิดปุ๊บ ราคาก็ร่วงลงมาตามสัญญาณ bearish divergence นี้นะครับ ต่อมาครับ เมื่อมี bearish ก็ต้องมี bullish ใช่ไหมครับ โอเคครับ bullish ตรงนี้ผมไม่ได้เอา RSI เข้ามาใส่ แต่ว่าบวกกับบริเวณ support ก็คือบริเวณแนวรับของราคาด้วยนะครับ 2 จุดขึ้นไปนี่ถือว่ามีนัยสำคัญแล้ว พอราคาปรับตัวลงมาในรอบนี้ครับทำ low ที่ต่ำลง ถ้าเราดู RSI นะครับ จะราคาต่ำลง RSI เนี่ยจะมีลักษณะที่เฉียงขึ้นนะครับ ก็คือ RSI เนี่ยจะทำ low ที่แบบนี้นะครับ ยกตัวขึ้นแบบนี้เฉียงขึ้นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบที่เรียกว่าเป็น bullish divergence เกิดขึ้น แล้วก็บวกกับบริเวณ support นะครับ support level ซึ่งเป็นแนวรับที่แข็งแรงก็เป็นเหตุผล 2 เหตุผลนะครับ ที่จะทำให้ราคาปรับตัวขึ้นได้ครับ รูปแบบต่อมาก็จะเป็น resistance level อันนี้เพียวแนวต้านเลยนะครับ แนวต้านที่เกิดขึ้นบ่อยถึง 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง เดิมทีเป็นแนวรับด้วยครับ พอหลุดลงมาเป็นแนวต้าน แนวต้านของ low แนวต้านของ high แบบนี้เกิดขึ้น โอเคครับ จุดนี้ก็เลยเป็นจุดที่เรียกว่าเป็นจุดกลับตัวลงของราคาได้ครับ เพราะว่าเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแรงก็ถือว่าเสี่ยงนะครับ เสี่ยงว่าโอเคน่าจะลง ราคาก็ได้มีการปรับตัวลงมาจากกรอบด้านบนครับ เป็นรูปแบบหนึ่งที่ต้องอาศัยเทคนิคครับ ประสบการณ์ แนวรับแนวต้านที่ดูว่ามีความแข็งแรงกับบวกกับความมั่นใจด้วยครับ มาดูอีกรูปแบบหนึ่งครับ แนวรับแนวต้านต้องมาเพิ่มเติมอีกครับ อันนี้เป็นแนวรับบวกกับอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นด้วย พอราคานะครับได้มีการยก low ใช่ไหมครับ ยก low ขึ้นทำ high ที่สูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้น บริเวณฐาน high เดิมก่อนหน้านี้ครับ แล้วก็ low ก่อนหน้านี้จะเป็นแนวรับได้เมื่อราคาอยู่ด้านบน พอราคาปรับตัวลงมาถึง ก็เป็นแนวรับครับ บวกกับอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นด้วย ก็เลยมองว่าจุดนี้จะเป็นจุดกลับตัวขึ้น ราคาก็มีการปรับตัวขึ้นมาณบริเวณแนวรับโซนนี้ครับ รูปแบบต่อมาครับ resistance ก็เป็นแนวต้านครับ มีแนวรับก็ต้องมีแนวต้านครับ ราคาได้ทำจุด high ที่ต่ำลงใช่ไหมครับ ต่ำลง low ที่ต่ำลง ต่ำลง ในช่วงที่ราคานะครับ ได้ปรับตัวลงมาทดสอบแนวรับตรงนี้ 2 จุดแล้ว ตรงนี้คืออีกจุดหนึ่งเป็น 3 จุดนะครับ ราคาร่วงไปอย่างรวดเร็วครับ ราคาก็ได้วิ่งขึ้นมาเรื่อยๆ ต่อเนื่องต่อเนื่องนะครับ มาทดสอบที่บริเวณแถวแถว low เดิมครับ low เดิมก่อนหน้านี้ ตรงนี้ก็เป็นจุดกลับตัวลงของราคาได้ครับ ก็ในลักษณะที่เป็นการวิ่งในรูปแบบของขาลงนะครับ low เดิมก่อนหน้านี้จะเป็นแนวต้านนะครับ ก็ทำให้ราคากลับตัวลงตามสัญญาณนี้นะครับ นี่คือรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งที่เกิดขึ้นบ่อย และก็มาถึงรูปแบบที่เป็นเทคนิคชาวเทคนิคไม่มีใครที่ไม่รู้จักครับ เรียกว่าเป็น trend line ครับ เกิดขึ้นบ่อยมาก อันนี้เทคนิคนี้อยู่ในกรอบ Channel ของ Trend Line ครับ มีการลาก Trend Line จากจุดด้านบนลงมาด้านล่างครับ จุดต่ำสุด จุดสูงสุดต่ำลงมาเรื่อยๆ สร้างเป็นกรอบ Channel ของ Trend Line ครับ มาที่กรอบล่างครับ โดนทดสอบถึง 2 ครั้ง แล้วก็ครั้งที่ 3 ตรงนี้มาเกือบถึงนะ เกือบถึง แล้วก็ราคาเนี่ยเกิดเป็น wedge ด้วยนะครับ เป็น pattern สามเหลี่ยมเฉียงลงแบบนี้ครับ เฉียงลงแบบนี้ ก็ทำให้ราคาปรับตัวขึ้นจากกรอบสามเหลี่ยมด้านล่างตรงนี้ครับ กลับตัวขึ้นมาในกรอบด้านบนครับ เมื่อเราไปดูกราฟนะครับ จะเห็นได้เลยครับว่าเมื่อชนกรอบ trend line ด้านบนแล้ว ราคาก็มีการปรับตัวลงมา เข้าไปดูได้เลยครับที่ NZD CHF นะครับ Time Frame 4 ชั่วโมงครับ จะเห็นว่ามีภาพต่อมาก็คือราคาปรับตัวลงนะครับ นี่คือเป็นรูปแบบที่อีกรูปแบบหนึ่งที่เกิดขึ้นบ่อยครับ รูปแบบต่อมาครับ trend line เหมือนกันครับ รูปแบบนี้เกิดขึ้นในลักษณะที่เป็นแนวโน้มขาลงครับทำ high ต่ำลง เราก็ลากเส้น trend line จากด้านบนครับ 2 จุด 3 จุดนะครับ 4 จุด พอเกิดจุดที่ 4 ครับ มีสัญญาณ bearish divergence คือแท่ง ไม่ใช่ครับ มีแท่งเทียนกลับตัว เป็น bearish ลงมาครับ ราคาก็มองว่าจะเด้งขึ้นนิดหน่อยแล้วก็ปรับตัวลงต่อครับ ราคาก็มีการเด้งขึ้น แล้วก็มีการพักตัวก่อนที่จะปรับตัวลงมาหากรอบ trend line ด้านล่างครับ ก็รูปแบบนี้นะครับ ชัดเจนครับ เรายึดตามกรอบ trend line ด้านบน พอราคามีสัญญาณขายลงมาปุ๊บ ถ้า rebound ขึ้น ก็มองว่าจะเป็นการ rebound เพื่อที่จะปรับตัวลงต่อครับ รูปแบบนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนครับ อีกรูปแบบหนึ่งครับ เป็นรูปแบบ Channel ของ Trend Line ในขาขึ้นบ้างครับ ก่อนหน้านี้เป็นขาลงใช่ไหมครับ ตอนนี้เป็นขาขึ้น ราคามีการยก low ขึ้น ยก low ขึ้น 2 จุด เราก็ลากเส้น trend line ขึ้นมา แล้วก็ Copy เส้นล่างครับ ไปวางไว้บริเวณจุดสูงสุดก่อนหน้านี้ครับ พอราคาวิ่งขึ้นมาอย่างรุนแรงด้วยสัญญาณ bullish เกิดเป็นแท่งเทียนกลับตัวด้วยตรงนี้เป็น pin bar เกิดขึ้น ราคาก็ได้มีการปรับตัวลงมาในกรอบ trend line ด้านบนครับ ตรงนี้ก็ใช้เป็น channel ของ trend line ในการวางแผนในการเข้า sell ของราคาแล้วก็บวกกับแท่งเทียนกลับตัวด้วยนะครับ โอเคครับ ก็จบไปนะครับทั้งหมด 20 รูปแบบหรือว่าเทคนิคการเทรดที่เทรดแล้วได้กำไรสร้างโอกาสให้กับเราได้มากที่สุดนะครับ รูปแบบไหนที่ใช้ได้เปรียบมากที่สุด เราก็พยายามมองหารูปแบบนั้นที่เกิดขึ้นในตลาดแล้วก็เข้าไปเก็งกำไรในรูปแบบนั้นนะครับ เราก็จะได้กำไรมีโอกาสได้กำไรมากกว่านะครับ โอเคครับ นี่คือเป็นการแบ่งปันเทคนิคการเทรดทั้งหมด 20 รูปแบบที่ได้สรุปออกมาในรอบ 3 เดือนที่ผ่านมาที่ได้ทำการเทรดนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ถ้ามีรูปแบบที่เกิดขึ้นซ้ำๆบ่อยๆ อีก เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้อีก แต่ก็ช่วงนี้ขอสะสมเลเวลก่อนนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวอีก 3 เดือนข้างหน้า หรือว่าอีก 5 เดือนข้างหน้าเดี๋ยวมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเทคนิคนี้ต่อนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ